สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตุ๊กตาบ้าบีนะคะ ได้เวลาทำกับข้าวทานกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ได้กุ้งมา เป็นกุ้งโอคักนะคะเปลือกมันจะหนาๆมันจะแตกต่างจากกุ้งทะเลเนาะกุ้งแช่บ๊วยอะไรอย่างเงี้ยเปลือกมันจะหนามากเลยเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนู กุ้งโอคักต้มน้ำปลานะง่ายมากเมนูนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็อร่อยด้วย นี่ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้า ตั้งเตาเลยเนาะ เราจะใส่ ใบตะไคร้ลงไปหน่อยนึงนะคะเพิ่มความหอม แล้วก็กุ้ง ง่ายๆเลย ไม่ได้ใส่น้ำนะคะเดี๋ยวน้ำตัวกุ้งมันจะออกมาใส่น้ำปลา ผงชูรส แค่นั้นแหละ สองอย่างง่ายๆโรยชูรสไปนิดนึงนะ แล้วก็น้ำปลา ใส่เยอะได้นะคะน้ำปลาเพราะว่าเปลือกกุ้งมันจะแข็ง ปิดฝาไว้สัก1 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมา เขย่ากุ้งกันนะจ๊ะ กลิ่นน้ำปลาออกเลย เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวรอสัก1 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกทีนึง มา ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาเขย่ากัน เขย่าก็ไม่ค่อยจะได้ผลสักเท่าไหร่ต้องใช้ ทัพพีคลุกนะคะ พลิกกลับด้าน กินใบตะไคร้ก็หอมนะ อ้าว ปิดฝาไว้อีกรอบนึง เปิดดูบ่อยๆเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ สุกมากสุกน้อยแค่ไหนสุกแล้วหรือยังเดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เนี่ยน้ำมันออกมาด้วยคุณผู้ชม ยังไม่ได้นะบางตัวก็สุกบางตัวก็ยังไม่สุก โอ้ยร้อน อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ว้าว สุกแล้วรอบนี้นะ นี่ค่ะ สุกแล้วมันก็จะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ ทานกับน้ำพริกเกลือ เดี๋ยวเราจัดลงจานกันดีกว่า หอมกลิ่นน้ำปลา มันก็จะออกเค็มๆนะคะ แต่ว่าจะเค็มตรงเปลือกเพราะว่าในเนื้อกุ้งเนี่ย น้ำมันก็ยังเข้าไปได้ไม่เยอะเนาะ ไป
และบทเรียนที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ได้เขาต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้มีที่อยู่ ที่นอน ที่กิน ถึงแม้จะเป็นถึง
จัดลงจานกันเลยนะ
ลูกชายของท่านเศรษฐี แต่เขาก็ไม่สามารถสำมะเลเทเมาได้เหมือนเดิม
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ทั้งงานไร่งานสวนตามแต่ท่านถนัด
อร่อยด้วยนะ
ซึ่งท่านเศรษฐีก็ไม่สามารถยื่นมือเข้ามาช่วยได้ เพราะเป็นชีวิตของลูกชายตนเองที่ต้องรับผิดชอบเอง
ใบตะไคร้ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม กุ้งต้มน้ำปลานะคะ น่าทานมากเลย ง่ายๆสำหรับแม่ครัวฝึกหัดนะคะ อย่างเราทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือแถวบ้านอ่ะเขาจะเรียกว่าน้ำจิ้มพริกเกลือนะ น้ำพริกเกลือ มาจากคุณผู้ชม กับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลาด้วยนะ